สวัสดีครับพบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นประเด็นเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนเกี่ยวกับเรื่องที่มีผู้หญิงคนหนึ่งได้โพสต์ประโยคหนึ่งว่าผู้ชายที่แยกสีลิปสติกไม่ได้นั้นเท่ากับโง่โดยวันนี้เราก็จะมาอธิบายให้เข้าใจกันว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันมีการอธิบายเป็นทางวิทยาศาสตร์ไว้แล้วด้วยเป็นโพสต์ที่ถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลายนะครับในโลกโซเชียลในช่วงเวลาอย่างที่เราบอกไปเมื่อประมาณสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ที่แล้วหลายคนเนี่ยก็บอกว่าเป็นคำกล่าวที่รุนแรงเกินไปบ้างเนี่ยก็เห็นด้วยว่าผู้ชายหลายคนเนี่ยอาจแยกเฉดสีไม่ได้จริงๆจนเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนเนี่ยนำเหตุการณ์ดังกล่าวไปทำเป็นคอนเทนต์ล้อเลียนอย่างที่บอกก็มีการนำคำพูดนี้มาล้อเลียนว่าแบบเอ้ยที่คุณยังแยกรถรุ่นต่างๆแยกเกมต่างๆหรือแยกอะไรต่างๆไม่ได้เลยเออก็กลายเป็นคอนเทนต์ล้อเลียนกันไปซึ่งหลายคอนเทนต์เนี่ยก็ทำให้เห็นว่าการจำแนกความแตกต่างของสิ่งต่างๆนั้นเนี่ยบางทีก็ยากกว่าที่เราคิดนั่นเองแต่รู้หรือไม่ว่าการเหมารวมหรือ stereotype ที่บอกว่าผู้ชายนั้นแยกเฉดสีไม่ได้เนี่ยต่างจากผู้หญิงที่ละเอียดละออและมีความสามารถมากกว่าในการแยกเฉดสีต่างๆนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายไว้ได้งานวิจัยต่างๆครับที่ศึกษาเกี่ยวกับประเด็นข้างต้นเนี่ยก็มักจะพบว่าในขณะที่ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจ้องมองภาพภาพหนึ่งทั้งคู่เนี่ยเห็นและอธิบายสีบนภาพนั้นแตกต่างกันไปอ่ะขอยกตัวอย่างนะครับเช่นถ้าเป็นภาพของทุ่งหญ้าเนี่ยผู้หญิงก็จะแยกและอธิบายเฉดสีเขียวที่แตกต่างกันในทุ่งหญ้าได้ต่างจากผู้ชายครับที่มองเห็นและอธิบายภาพดังกล่าวว่ามีสีเขียวอย่างง่ายๆและก็ตรงไปตรงมาก็คือผู้ชายอาจจะบอกแค่ว่าก็สีเขียวอะท้องฟ้าก็สีฟ้าส่วนผู้หญิงก็อาจจะบอกแค่ว่านี่ไงมีสีเขียวอ่อนเข้มกลางอะไรก็ว่ากันไปซึ่งผู้หญิงอาจจะแยกได้ละเอียดมากกว่านั่นเองครับคราวนี้เนี่ยก็มีงานวิจัยของอิสราเอลอัฟลามอฟและก็ทีมงานซึ่งได้ศึกษาเกี่ยวกับความสามารถที่แตกต่างกันในการมองเห็นของผู้หญิงและก็ผู้ชายพบว่าการที่ผู้ชายเนี่ยจะสามารถมองเห็นเฉดสีเดียวกันกับที่ผู้หญิงเห็นได้นั้นเนี่ยต้องใช้สีที่มีความยาวคลื่นที่ยาวกว่าปกติเล็กน้อยตัวอย่างเช่นหากผู้หญิงเห็นสีแดงที่มีความยาวคลื่นที่หกร้อยเจ็ดสิบนาโนเมตรถ้าจะให้ผู้ชายเห็นเฉดสีเดียวกันก็อาจจะต้องใช้สีแดงที่มีความยาวคลื่นที่เจ็ดร้อยนาโนเมตรด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ผู้ชายก็จะมองเห็นสีแดงที่แดงกว่าสีที่ผู้หญิงมองเห็นนั่นเองอันนี้ก็เลยอาจจะตอบข้อสงสัยได้ในระดับหนึ่งว่าทำไมผู้ชายถึงเห็นสีลิปสติกไม่ว่าจะเป็นสีแดงอะไรก็แล้วแต่สีแดงอิฐแดงอะไรก็แล้วแต่ก็จะมองเห็นว่ามันก็สีแดงนี่มันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยแต่ผู้หญิงสามารถแยกได้ว่าแดงเข้มแดงอ่อนแดงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนั่นเองซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็ยังพบอีกว่าผู้ชายจะทำได้ดีกว่าเมื่อต้องจำแนกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากการจ้องมองแสงไฟที่ฉายสลับกันไปกันมาอย่างรวดเร็วซึ่งกลุ่มนักวิจัยเนี่ยก็ตั้งสมมติฐานว่าอาจจะเกิดจากการที่ผู้ชายนั้นมีเซลล์ประสาทในเปลือกสมองส่วนการมองเห็นเนี่ยมากกว่าของผู้หญิงอันนี้เรื่องค่อนข้างลึกนิดนึงเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก็เลยอาจจะทำให้เพราะตรงนี้หรือเปล่าอาจจะทำให้ผู้ชายนั้นแยกเฉดสีไม่ได้แต่ว่าเวลาจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจะจำได้ดี เออที่เป็นเช่นนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เนี่ยก็ตั้งสมมติฐานโดยการมองในเชิงวิวัฒนาการว่าถึงแม้จะผ่านมานานแต่มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยก็ยังมีความสามารถต่างๆที่บรรพบุรุษของเรามีในอดีตการอย่างเช่นการล่าสัตว์ในอดีตผู้ชายเนี่ยก็จำเป็นต้องอาศัยความสามารถในการจำแนกรายละเอียดผ่านการจ้องมองความเคลื่อนไหวต่างๆในระหว่างการล่าก็เท่ากับสอดคล้องกับการทดลองเมื่อสักครู่นี้อ่าเพื่อดูว่ามีเหยื่อและสัตว์อันตรายอยู่ตรงไหนบ้างส่วนหน้าที่การเก็บของป่าในอดีตของผู้หญิงก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยการจำแนกเฉดสีต่างๆเพื่อระบุว่าสิ่งใดน่าจะมีพิษหรือสิ่งใดที่ไม่มีพิษทำให้ในหลายครั้งเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับประเด็นการแยกสีลิปสติกการขับรถหรือการดูแผนที่ที่แต่ละฝ่ายเนี่ยดูเหมือนจะทำได้ดีหรือไม่ถนัดที่ไม่เท่ากันนั่นเองซึ่งไอ้สาเหตุตรงนี้แหละมันทำให้ผู้หญิงอาจจะเก่งในบางเรื่องและก็ผู้ชายก็อาจจะเก่งในบางเรื่องนั่นเอง
ปกติ
เออเป็นปกติปกติ
แบบงานบางงานผู้หญิงอาจจะทำได้ดีกว่าผู้ชาย
ใช
มันเป็นธรรม่ดาก็เหมือนก็น่าจะเป็นวิวัฒนาการอันนี้เราคาดว่า
อืมเป็นจากอดีตตามที่เขาเขาเรียกว่าอะไรวิจัยมาแล้วก็อาจจะตรงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเพราะอันนี้เราก็บอกไม่ได้ว่าทุกๆคนจะเป็นเหมือนกันนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่ผู้ชายแยกเฉดสีของลิปสติกหรือสิ่งของอื่นๆไม่ได้นั้นเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายเหล่านั้นจะโง่หรือว่าสายตาไม่ดีแต่เป็นเพราะวิวัฒนาการของมนุษย์แล้วก็สมองของผู้ชายทำให้ผู้ชายเนี่ยไม่สามารถแยกเฉดสีอย่างละเอียดละออได้เหมือนผู้หญิงนั่นเองคราวนี้ก็เลิกว่านะครับว่าผู้ชายโง่ผู้ชายไม่ได้โง่ครับมันเป็นวิวัฒนาการมาจากอดีต
ไม่บางทีอ่ะผู้ชายบางคนอาจจะแยกออกก็ได้เพราะอย่างเงี้ยสมมติคนที่แบบเป็นเพศที่สามหรือว่า
อ่ะ เออจริง อืม
เออสาวสองอะไรแบบเนี้ยเขายังแยกลิปออกเลยทั้งที่แบบเขาก็พูดก็พูดว่าเขาก็เป็นผู้ชายมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาก็ยังแยกออกผู้ชายบางคนอาจจะแยกออกแต่ด้วยความเป็นผู้ชายอ่ะ
เออ ใช่ใช่ อืม ก็ยังว่าแหละเรื่องอย่างนี้มันอยู่ที่แล้วแต่บุคคลอย่างตัวผมเองก็ไม่ได้เป็นสาวสองแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงด้วยเป็นผู้ชายแท้ๆก็ยังแยกเฉดสีออกบ้างแต่แค่เรียกไม่ถูกว่าสีนี้มันชื่ออะไร
อืม เออแต่คุณแป้งอาจจะแยกออกอาจจะเห็นว่าไอเนี่ยแดงอมส้มนิดๆเออแต่เป็นผู้ชายไงผู้ชายถามว่านี่สีอะไรแดงก็แดงก็แค่นั้น
เออ ใช่อันนี้เราจะรู้ อาจจะน่าจะเพราะนี่ด้วยละมั้งทำงานเกี่ยวกับพวกศิลปะเออเป็นคนชอบดูงานศิลปะก็เลยอาจจะแบบจำแนกได้ว่าสีนี้คืออะไรอะไรอะไรอ่ะก็ผ่านกันไปครับเรื่องการแยกลิปสติกไม่ได้เดี๋ยวเท่ากับโง่ไม่ได้เท่ากับโง่นะจ๊ะมันเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเรามอบให้นั่นเองว่าทุกคนมีความถนัดไม่เหมือนกันก็ยังไม่จบมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งอ่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ทุกๆคนที่ได้เห็นน่าจะตกใจกับคุณ
อืม
Will Smith นั่นเองเออเรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวที่ช็อกประจำวันกันเลยเมื่อนักแสดงชื่อดังอย่างคุณ Will Smith ได้เดินขึ้นไปตบหน้าคริสร็อกบนเวทีประกาศรางวัลออสการ์นั่นเองเรื่องดังกล่าวครับเกิดขึ้นหลังจากที่คริสเนี่ยได้พูดแซวแขกในงานจนมาถึงภรรยาของวิลโดยการกล่าวประมาณว่าหนังเรื่อง จี ไอ Jane ภาคสองเนี่ยกำลังรอให้คุณไปแสดงอยู่มุกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแซวเพราะว่าเจด้าก็คือภรรยาของคุณ Will Smith เนี่ยโกนหัวไปร่วมงานซึ่งตัวหลักของหนังเรื่อง จี ไอ Jane เนี่ยก็โกนหัวด้วยเช่นเดียวกันคราวนี้ก็คือเหมือนล้อกันเรื่องโกนผมอืมแล้วคราวนี้เนี่ยมุกดังกล่าวครับสร้างความไม่พอใจให้กับคุณ Will Smith เป็นอย่างมากก็เลยได้เดินขึ้นไปแล้วก็ตบหน้าไปหนึ่งทีเออ
ไม่ ก็ที่เขาไม่พอใจเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเออภรรยาเขาว่าป่วย
ใช่ อืม ใช่ป่วย
เออสู้กับการที่แบบผมร่วงมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยแบบแก้ปัญหาด้วยการโกนหัวอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่ก็โกนหัว
อันนั้นก็น่าจะค่อนข้าง sensitive อะ
เออแล้วคราวนี้คุณ Will Smith เขาก็รับรางวัลต่อเลยนะเขาก็พูดว่าเขาเสียใจที่เขาทำแบบนี้แต่ที่เขาทำแบบนี้ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลเขามีเหตุผลเพราะว่าเขาต้องปกป้องครอบครัวของเขาก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างรักครอบครัวในระดับหนึ่งเลยก็ฝากไว้ครับสองเรื่องกับเรื่องผู้ชายแยกลิปสติกไม่ได้ไม่ได้เท่ากับโง่ครับแล้วก็เรื่องคุณ Will Smith ก็นั่นแหละมันก็เชิงเชิงเรื่องของการบูลลี่อย่าไปบูลลี่กันไม่งั้นคุณก็อาจจะโดนต่อยหน้าแบบคนนี้ก็ได้เก็บมาเล่ามาคุยครับพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงครับที่เพจ PPNewsOnline แล้วก็มาดาม Channel เข้าไปดูกันได้นอกจากรายการเก็บมาเล่ามาคุยก็ยังมีรายการอื่นๆอีกมากมายเข้าไปชมกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ